สบายดีสบีดายพี่น้อง เข้าสวนอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผักสลัดข่อยบงมื้อนั้นพี่น้อง ติดแล้วเด้อ ติดแล้วติดแล้ว งามแล้วเริ่มงามแล้ว เอาปุ่นขี้งัวมาโหยแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่อาจสิหดน้ำ น้ำหมักพี่น้อง น้ำหมักจุลินทรีย์ไข่ เฮ็ดไว้แต่ดนแล้วพี่น้องมาหด กำลังเริ่มงามเลยเด้อพี่น้องผักข่อยเด้อพี่น้อง ตัวนี้เบี้ยสลัดพี่น้องเอ้ย เบี้ยสลัดนี่ กำลังงามกำลังงาม มาชมนำข่อยเด้อ สิเอาน้ำหมักหดพี่น้องเอ้ย น้ำหมักหด น้ำหมักจุลินทรีย์เฮ็ดไว้แต่ดนแล้วพี่น้อง แดงใจไหวเลยพี่น้องเอ้ย สิเอาหดพี่น้อง บัดนี้ให้มันเริ่มงามเลยพี่น้อง ก็เอาน้ำใส่แอ่งนั่นแหละพี่น้อง โต่งน้ำใส่แอ่งนี้ แม่ก็เอาน้ำมาตัวนี้ลงไปใส่เลยพี่น้อง กะเอา กะเอาสมเมสมควรหั้นแหละพี่น้อง เอาลงใส่ในแอ่งนี่เลยพี่น้อง มันครัวครัวเคี่ยเข้ากันกับน้ำอันนี้ก็ไปหดผักพี่น้องเอ้ย ตักไปหดพี่น้องเนาะ เราเป่งน้ำใส่หลายเติบ ก็มาหดผักพี่น้องเอ้ย หดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ ให้มันแตกรากเขียวไวพี่น้อง กำลังเริ่มงามพี่น้องเอ้ย มีหญ้ามีหยังเราก็รกออกพี่น้องเอ้ย หดเปียกเติบแล้ว เพราะมันแดดเนาะพี่น้อง แดดแรง สองหนานพี่น้องเอ้ย ส่ำกิน คันปลูกขายนี่ก็หลายกว่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย งามบ่ เบี้ยมันก็หดพร้อมพี่น้อง หมากถั่วนี่กำลัง กำลังถอดยอดหมากถั่วก็ได้ เบี้ยก็งาม บงบ่ทันได้เบิดพี่น้อง มะเขือแม่นหยังก็หดไปเบิดเลย มันหมากดกพี่น้องเอ้ย กำลังงาม ผักนางตู่กำลังงาม พี่น้องผักนางตู่ข้อย ใบแมงลัก ใบใส่ต้มใส่แกงพี่น้อง กำลังงาม เขียวอ้วนสวนเลยพี่น้อง มีหญ้ามีหยังเราก็รกออกเนาะ เราหดไปเราเห็นพี่น้อง ผักบัวนี่ก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ขึ้นบ่เกินก็ใส่ปุ๋ยใส่ อั่น บ่แม่น ใส่ปุ๋ยขี้งัวอยู่พี่น้องเอ้ย ก็หดน้ำหมักอยู่ก็บ่ขึ้นบ่เกินมันแดดเนาะ ผักบัวปลูกยามนี้มันแดดบ่ขึ้นบ่เกินพี่น้องผักบัวข้อยหั้นนะ มะเขือก็ปลูกไปนำพี่น้องเอ้ย ปลูกใส่นานผักเลย ปลูกซอนไปนำ กินนำ เก็บกินนำ หมากกินนำ พี่น้องมะเขือ บัวข้อย โอ้ย ตาอีตนสงสาร อันนี้ผักเสี้ยนเด้อพี่น้องเอ้ย หว่านถี่โพดพี่น้องเอ้ยผักเสี้ยน หว่านถี่โพดบ่เป็นยอดเป็นแยดเลย <laughs> หว่านถี่กะด้อกะเดี้ย ผักเสี้ยน อันนี้พี่น้อง ยอดน้อยน้อยหนึ่งหว่านถี่กะด้อ อันนี้ก็หมากแตงพี่น้อง หมากแตงกำลังกำลังงามหมากแตงก็ได้ ปลูกพอได้เก็บได้กินพี่น้องเอ้ย หมากแตงข้อย หมากเผ็ดก็หดหะไปเลยให้มันดอกให้มันหมากพี่น้อง หมากเผ็ด หมากเผ็ดขี้หนูเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือเนาะ หดน้ำอันนี้น้ำหมักอันนี้ อาทิตย์หนึ่งหดสองเทื่อพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งหดสองเทื่อ แค่นี้มันก็ได้ หดไปให้เพิ่นใหญ่เพิ่นสูง พี่น้อง มะเขือข้อยงามบ่พี่น้อง ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมสวน หดสวนยามเช้าพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ